ต้นเกมเซตแรกเนาะเราก็ทำได้ดีแต่ว่าเขาก็แก้ทางเรามาเหมือนกันเขาก็แก้เกมเรามาเหมือนกันเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยพอเราเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเน้นเสิร์ฟใส่เราเลยเพราะว่าเขาจะตัดเกมรุกเราให้ได้มากที่สุด
ตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเรียกขวัญกำลังใจของน้องๆทุกคนแล้วก็ในทีมของเรากลับมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้เป็นทีมของเราเองแล้วก็ให้สนุกสนานแล้วก็ให้มีความสุขในการเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างวันนี้ชมรู้สึกว่าในสนามอะน้องๆเต็มที่ทุกคนแล้วอย่าง6ตัวหลักไม่ได้จริงๆหรือว่าอาจจะมีการแบบบาดเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในรูปแบบเกมนั้นๆเขาอาจจะแบบว่าดักทางถูกแล้วก็ส่งน้องๆตัวสำรองลงไปซึ่งณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าตัวสำรองค่ะสามารถทดแทนรุ่นพี่ๆได้เลย